คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะ ตอนนี้หญิงใช้ ชุดนี้นะคะ โอเค ไปดูกันว่าคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ขอบคุณ feedback ดีๆนะคะสำหรับคนที่สั่งมูเตลิปนะคะ ไปใช้นะคะ แล้วก็บอกว่าสีสวยมากปังมากนะคะอันนี้นะคะหญิงจะปักไว้ที่ตะกร้าแล้วนะมูเตลิปเป็นแบรนด์ของหญิงเองนะคะ เป็นลิปสายมูนะคะ ผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะทาได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ของคนไทยนะคะ มี5เฉดสีให้เลือกนะคะ วันนี้หญิงทาเบอร์1นะคะสำหรับใครที่ผิวโทนแบบคนไทยนะคะ ออกขาวๆแทนๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เบอร์1ได้นะคะ ส่วนเบอร์5จะบอกว่าคนที่ขาวนิดนึงนะคะ แต่ผิวแบบนี้ก็ทาได้นะ ทาได้ทุกสีเลย ถ้าคุณจิ้มสีผิดไปเนี่ยก็ไม่มีการหาการทาเลย ไม่ทำให้ผิว drop นะคะ แล้วเวลาที่ทาเนี่ยก็ไม่ต้องสวดคาถาอะไรแล้วนะคะ ผ่านพิธีปลุกเสกจากพระวัดป่านะคะ อันนี้นะคะ มูเตลิปกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเนี่ยนะคะ เขาเป็นใคร หญิงไม่ชอบแบบพอสแล้วแบบ หยิบไพ่นะหญิงชอบหยิบตอนนี้เลยอะ เราจะได้รู้ เราจะได้ลุ้นพร้อมกัน โอ๊ยไปต่อขนตามาก็แบบ10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เลขาคิมทำผมให้ สวยมากแป๊บเดียวก็คลาย คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยเนี่ยนะคะ เขาเป็นใครไปดูกันว่าใบแรกได้ไพ่อะไร10ไม้เท้านะคะ เป็นคนบ้างานนิดนึงนะคะ เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่แต่จริงๆคือมันเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นอาจจะเป็นเจ้าของโรงงาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะนะคะ เป็นคนที่ทำงานหลายอย่างได้นะคะ เป็นคนที่แบบ เอะอะก็เรื่องงานมาก่อน แต่ว่าข้อดีก็คือเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้ว ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่สำเร็จเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่างานเขาจะเยอะยุ่งแค่ไหนเขาก็จะมี skill ในการจัดการได้ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ใบที่2นะคะ เป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands เนี่ยจะให้อารมณ์แบบเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ Import Export นะคะ เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะคะ หรือไปทำงานต่างประเทศ หรือเป็นคนที่เคยไปเรียนต่างประเทศมาก่อนนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ หรือนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินเรืออย่างนี้นะคะ เป็นการเดินทางนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ หรืออาจจะเป็นนักบินได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเป็นต้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Moon นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ Chariot นะคะเนี่ย เป็นไพ่เดินทางขึ้นมาอีกแล้ว เป็นไพ่ต่างชาติได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็น คนในเครื่องแบบได้ทหารตำรวจสจวตนักบินยศแบบสัญญาบัตรขึ้นไปเนี่ยนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆอะนะคะ อาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้นะ8ไม้เท้าคนนี้น่าจะทำธุรกิจหลายอย่างนะคะอาจจะทำงานวงราชการด้วยแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยอย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาเป็นคนขยันมากเลยนะ2ดาบนะคะคุณอาจจะเจอกันผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะ2ดาบเดี๋ยวนี้มันเป็นไพ่โซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็2ดาบเนี่ยยังให้อารมณ์แบบคุณอยู่กับเขาเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเล็กๆน้อยๆนะเป็นคู่อรินะคะเป็นคนที่แบบอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันแต่แบบต่างแบบลงตัวนะคะ คือแบบมันแค่2ดาบไง Seven of Wands แล้วเป็นคนที่ขยันนะทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเป็นคนสู้อ่ะ7ไม้เท้า8ไม้เท้า10ไม้เท้าเป็นคนสู้ยิบตาเลยนะคะคือดีมาก The Wheel of Fortune เป็นคนที่มีของนะคะอาจจะมีทรัพย์สินมีแบบ มีมรดกเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ เฮงอะดวงเขาเฮง Knight of Cup เป็นคนหน้าตาดีค่ะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนดูแลตัวเองเป็นคนผิวพรรณดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยดูแบบ outstanding คือเป็นคนที่แบบโดดเด่นที่สุดในหมู่วงสังคมที่เขานั่งอยู่นะคะก็จะดูดีสุดๆเลยอ่ะคุณก็จะชอบเขาตรงนี้เลยเนาะ รักเขานะคะแล้วก็เป็นเด็กถือไม้เท้าไพ่เดินทางออกมาครบทั้ง3ใบเลยนะ ในสำรับเนี่ยโดดเด่นเรื่องการเดินทางเนี่ยมันจะมี3ใบเป็นเด็กถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้าแล้วใหญ่สุดจะเป็นไพ่ Chariot นะคะก็คือเป็นไพ่เดินทางเพราะฉะนั้น Chariot เนี่ยเป็นไพ่ต่างประเทศต่างภาษาต่างชาติได้ด้วยนะคะเขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเป็นหลักนะคะเป็นเซลล์ก็ได้นะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างบ้างานนิดนึงนะคะบุคลิกของเขาอย่างคิดว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงไม่ใช่แบบ สไตล์เอื่อยเฉยชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกว่าอีก5ใบเนาะไพ่จะบอกอะไรนะ8เหรียญค่ะเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่แบบหาเงินได้ตลอดเวลาเวลาที่เขาออกไปเดินทางหรือว่าไปติดต่ออะไรเงี้ยเงินเนี่ยเข้าเขาตลอดเพราะเขาเป็นคนดวงเฮงนะคนนี้นะ และเป็นคนมีวาทศิลป์ มีไพ่ The Magician ขึ้นเนี่ยเป็นคนมีวาทศิลป์เป็นคนมี taste เป็นคนเข้าสังคมเป็นนะคะแล้วก็เป็นคนรู้กาลเทศะเป็นคนมีเสน่ห์นะโดยเฉพาะคำพูดคำจาเขาคุณอาจจะหลงเสน่ห์เขาได้นะคะ6ถ้วยนะคะอาจจะอายุน้อยกว่านะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็อาจจะมากกว่าหลายปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออีกใบนึงนะ อ่ะ8ถ้วยเป็นคนทางไกล อาจจะมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติที่หญิงบอกนั่นแหละนะคะ หรือคุณอาจจะเคยเจอกันแล้วกับคนนี้นะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะ8ถ้วยก็มันเป็นพัดภาคห่างเหินด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เป็นรักทางไกล มี ระยะทางนะคะ เป็นอุปสรรคอย่างนี้ก็ได้ด้วย นี่คือลักษณะคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เลือกงานนะคะ ไม่ใช่ว่างานสำคัญแต่เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ และเขาน่าจะเป็นอยู่ทำงานอยู่ระดับบนๆน่ะ จะต้องดูแลลูกน้องเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวไปดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ว่าไพ่ออราเคิลเนี่ยอยากจะบอกอะไรนะคะ separation นะคะ คุณแยกกันอะหญิงว่าคุณเจอกันแล้วแหละ คุณอาจจะเคยเจอกันแล้ว เปอร์เซ็นต์สูงมาก เพราะนี่เป็น general นะคะ อาจจะแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ แล้วก็ trust บางทีคุณอาจจะคิดว่าไม่น่าจะใช่คนที่คุณคิด แต่ไอคนที่คุณคิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้นะคะ <laughs> มีความเชื่อมั่นเข้าไว้นะ แล้วก็ forgiving and learning หญิงว่าคุณเจอกันแล้วอ่ะ นี่มันไพ่ให้อภัยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องเคยทำผิดกับคุณมาก่อนหรือคุณอาจจะแบบทะเลาะกันหรือว่าคิดว่าชาตินี้ฉันไม่ให้อภัยเธออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่ไปนี้เขาบอกว่า forgiving and learning นะคะ หมายความว่าให้อภัยซะแล้วก็ใช้ สิ่งที่เราเจอปัญหามาก่อนอ่ะ ก็อย่าให้มันเกิดอีกอะไรเงี้ย เรียนรู้จากสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ มีแบบหญิงแนะนำแบบโทรคุยนะคะเนี่ยชอบคุยมากเมาท์มอย ไม่ใช่สิ มันจะชัดกว่านะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ